สวัสดีทุกๆท่านนะคะครูดาจะมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับผลการโหวตที่ไมค่าเนาะ ซึ่งกฎหมายที่ไมก้ายังไม่อนุมัติ แต่นักรบ GCV 85% เนี่ยได้ขอเลื่อนขยายเวลาออกไป นั่นหมายถึงว่าผู้บุกเบิกเนี่ยจะต้องทำการขุดเหรียญ 80% GLT นี่คือเหรียญ GLT แล้วเหรียญ GLT คืออะไร เดี๋ยวครูดาอธิบาย ส่วน Core Team ก็ต้องดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยของระบบ ตามภาพเลยคือจะต้องทำความสะอาดตรงนี้จะต้องทำทุกอย่างให้ปลอดภัยก่อน แล้วทีนี้ก็จะมาพิจารณาที่ไมก้าอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือในวันที่ 14 มีนาคม ทีนี้ตอนนี้ทุกท่านขอให้เข้าใจนะคะว่าอย่างวันที่ 1 มกราคมทำไมถึงยังเปิด Open Mainnet ไม่ได้ คือเรื่องราวอะเบื้องหลังอะมันมีเยอะ แต่ครูดาจะอธิบายให้เห็นภาพวันนี้นะคะ ตามที่ทำได้นะคะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่า เมื่อวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ก็มีการประชุมขอใบ license ขอใบอนุญาตให้กับ Pi Network กับ MiCA เขาพูดง่ายๆว่าผลการประชุมวันนั้นคือไม่ผ่าน MiCA ยังไม่อนุมัติ ซึ่งหลังจากที่เขาคุยกันรอบแรกไม่ผ่านก็มาทำการประนีประนอมเนี่ยค่ะ ที่ครูดาใส่เป็นตัวสีเหลืองเนี่ยค่ะ คือรอบหลัง เมื่อไม่ผ่านแล้วเนี่ยก็จะสรุปประเด็นนะคะว่า มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการให้ขาย Pi Coin บนตลาดคริปโตของยุโรปได้ โดยจะอยู่ภายใต้กฎหมายตลาดทั่วไป ก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญเก็งกำไรอะค่ะ มีการผันผวนและ อยู่ในกระดาน Exchange นะคะกระดานเทรดอะถึงรอบแรกเนี่ยเขาได้พูดถึงเหรียญพายบริสุทธิ์เนี่ยเราต้องถือไว้ก่อน ตลอดช่วงเวลา Ecosystem Metaverse Republic of Pioneer ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ที่จะใช้ยื่น การขออนุมัติที่ไมค่าในรอบต่อไป ซึ่งระบบนี้จะควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูดายกตัวอย่างแบบนี้นะคะว่าสมมุติว่าเวลาเราจะตั้งบริษัทอะค่ะ บริษัทที่ไปขออนุญาตกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยชื่อว่า Pi Network อันนี้ที่ครูดาสมมุตินะคะ พอไปขออนุญาตแล้วเนี่ยไม่ผ่าน พอไม่ผ่านเนี่ยเขาก็เลยตั้งนะคะ เป็น Ecosystem Metaverse Republic of Pioneer นะคะทีนี้ข้อที่3เนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยลงทุน 314159 ยูโรแปลงเป็นมูลค่าเหรียญพายเนี่ยนะคะ เพื่อนำไปแปลงเป็นมูลค่าเหรียญ ค่าใหม่อะค่ะของ Pi Coin ที่จะใช้ใน Republic of Pioneer เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นเนี่ยนะคะเหรียญที่อยู่ตรงเนี้ย เป็นค่าใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเชื่อมมาอย่างไรเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง เมื่อบริษัทเก่าไม่ผ่านการอนุมัติ ก็ต้องแก้เกมใหม่ ก็เหมือนกับปกหนังสือ เนื้อหาเก่าเราเปลี่ยนปกใหม่ แต่เนื้อเรื่องเดียวกัน เนื้อหาเดิมนะคะ เปลี่ยนแต่เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งพวกท่านแค่เดินเกมใหม่อะค่ะนะคะว่าวิธีทางออกที่จะไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ราคา 31 GCV 314159 ทำยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไว้วางใจ Core Team นะคะ เหรียญ GLT มาจากตัวย่อของ
Global Liquidity Treasury.
ตัวสั้นๆนะคะ ก็คือ GLT อันนี้คือชื่อเต็มนะคะ ก็จะเป็นสกุลเงินประเภทใหม่ที่มี Pi หนุนหลังตามหลัก GCV แท้ นี่เลยค่ะ นี่คือจากการประชุมใน MiCA นะคะ รอบแรกนะ เพราะฉะนั้นเหรียญ GLT เนี่ยก็คือเหรียญ Pi นี่แหละพื้นฐานนะคะ ก็คือมันที่มี Pi หนุนหลังนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าต้องมาแปลงค่านะคะ ที่เขากำหนดก็คือ 865 ล้านล้าน GLT เราเนี่ยจะช่วยกันขุดอย่างไร ที่ให้เหรียญเนี่ยมาถึงเนี่ยค่ะ 865 ล้านล้านเนี่ยค่ะ ต้องเอามาจากตรงเนี้ยในเหมืองขุดอะค่ะ ในเหมืองอะเอาออกมาให้หมด แล้วถึงจะเปิดได้ ซึ่งเขาให้ไว้เมื่อวันที่1นะคะ ที่ผ่านมา 1 มกราก็ขุดออกมาไม่หมด พอขุดออกมาไม่หมดก็เลยเปิด Open Mainnet ไม่ได้ ผู้ถือ GCV ของ Pioneer จะได้รับอนุญาตให้เริ่มกระบวนการขุดใหม่ใน Metaverse Republic of Pioneer ซึ่งตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ Republic GCV สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้ผู้บุกเบิกทั่วโลกเข้ามาขุดเหรียญ GLT ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ออกไปให้เกิน 80% แล้วถึงจะเปิด Open Mainnet ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะคะ ผู้บุกเบิกทุกท่านที่ผ่าน KYC แล้วก็เนี่ยค่ะก็ช่วยมาขุดกันนะคะ ซึ่งไม่เสียหายเลยเลย บัญชีไม่มีการยืนยันตัวตนอะไรเลย โดยที่เราไม่ได้ใช้อีเมลเก่า ไม่ได้มีการคือไม่ได้เชื่อมโยงกับบัญชีเก่าของเรา คือเราต้องมาช่วยกันขุดเหรียญเนี่ยค่ะ ที่พูดถึงตรงนี้นะคะ เนี่ย Metaverse Republic of Pioneer เนี่ย เหรียญ GLT ตัวใหม่เนี่ยนะคะเอาออกมา เพราะเขากำหนดไว้อยู่ที่ 865 ล้านล้าน GLT เพราะเราต้องช่วยกันขุดออกมา มันถึงจะเปิด Open Mainnet ได้นะคะ เพราะของเก่าเปิดไม่ได้ เพราะว่าตามหลักของ MiCA แล้วเนี่ย มันไม่ยอมรับอะทีนี้เมื่อ GLT ทั้ง 865 T เนี่ยถูกขุดครบ และ Republic of Pioneer บนก็คือพูดง่ายๆในเหมือง Pi ของเราอะค่ะ สร้างเสร็จจริงจะถือเป็น Open Mainnet GCV รอบต่อไป ก็โดยตั้งเป้าไว้วันที่ 1 มกราคม 2526 ซึ่งมันไม่ทันนะคะที่ผ่านมา ก็ด้วยเหตุเนี้ยค่ะ ถึงเปิดไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยเลื่อนออกไปอีกในวันที่ 14 มีนาคมนี้จะทำได้ไหม เรื่องที่มาถึงครูดาณเวนาทีเนี้ยมันไม่ได้บังเอิญ มันทำให้ครูดาเนี่ยได้มาอธิบายสมาชิกให้เข้าใจถึงเหรียญเนี่ยค่ะ GLT เนี่ยค่ะ ทีนี้หาก GLT ยังขุดไม่หมดภายในวันดังกล่าว ระยะเวลาขุดจะถูกขยายออกไป ซึ่งเขาก็เนี่ยค่ะ เมื่อการประชุมเมื่อวันที่ 1 หรือ 2 มกราที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลือกข้อที่ 3 คือขยายเวลานะคะ ในการขุดออกไป ทีนี้ข้อที่ 7 เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องสร้างบัญชีใหม่สำหรับ GCV นี้เลย ซึ่ง Ecosystem Metaverse Republic of Pioneer บัญชีเนี้ยจะไม่เชื่อมโยงกับบัญชีหรือ wallet เดิมเลยนะคะ ของ Pi นะคะ ไม่เชื่อมเลย สิ่งเหล่านี้ทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ผ่านการอนุมัติที่ MiCA ให้เราได้เปิด Open Mainnet แล้วในราคา GCV และหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ Pi ในเหมืองของเราหรือใน Pi Browser ของเราอย่างเป็นปกติได้นะคะ ทีนี้พอการประชุมครั้งที่2นะคะ เราก็ทราบกันว่ามันไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านเพราะเหรียญที่ต้องขุดเนี่ยยังออกมาไม่เยอะ ก็มันไม่แปลกเพราะผู้บุกเบิกไม่เข้าใจ แต่เขายื่นเรื่องที่จะขยายเวลาต่ออีกไปวันที่ 14 มีนาคม เพราะถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไร นี่แหละค่ะสำคัญมันจะได้ช่วยกัน เพื่อที่จะเปิดเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอที่ MiCA ได้อะค่ะ แล้วเราก็ทราบด้วยว่าตอนนี้ท่านได้ไปเชื่อมระบบนะคะควอนตัมแล้วที่พีระมิดที่อียิปต์อะค่ะนะ ซึ่งครูดาได้อธิบายไปในนี้แล้วว่ามันคืออะไร โครงการ TEOS อียิปต์เนี่ยนะคะ ซึ่งมาดูตรงนี้นะคะ นี่ครูดาสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ ซึ่งทุกท่านดูนะคะว่าเหรียญตัวเนี้ยจะเชื่อมกับระบบควอนตัม QFS Quantum Financial System แล้วท่านถึงได้ไปเชื่อมเนี่ยค่ะควอนตัมที่อียิปต์อะค่ะ มันมีความเป็นมาแบบนี้นี่เอง ที่ผ่านมาครูดาไม่ได้มีเวลาทำความเข้าใจอะค่ะพอวันนี้มาทำความเข้าใจถึงได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยไหมคะเป็น QFS หมดเลยเนาะเราก็เนี่ยค่ะ แล้วก็จะนับถอยหลังว่าเราจะเปิดได้ไหมนะคะ